สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องที่รักทุกคนครับ วันนี้ เพื่อนหนุนใจ ในหัวข้อ การฝึกสติ เบิกบานกับการตื่นรู้ ฝึกสติอย่างไร แก้หลงลืม นะครับ ในวันนี้ครับ เพื่อนพี่น้องที่รักทุกคนครับ ตอนที่1ที่ผ่านไปแล้ว เราได้คุยกันถึง การระลึกรู้ตัวทั่วพร้อม ในการเคลื่อนไหวภายในของเรา ไม่ว่าเราจะเดิน ยืน วิ่ง นั่งหรือนอนนะครับ เมื่อพลังของสติของเรามีมากขึ้น เราจะนำมาใช้ในการแก้หลงลืมได้อย่างไร เรามาติดตามกันนะครับ เพื่อนๆที่รักครับ ถ้ามีคำถามหรือข้อแนะนำความคิดเห็นใดๆ อย่าลืมเขียนลงมาในกล่องความเห็นด้านล่างนี้นะครับ ถ้าขับรถไปถึงที่ทำงาน ที่บ้าน แล้วปรากฏว่า เอ๊ะ มือถือหายไปไหน ยุ่งวุ่นวายเลยนะครับ เมื่อเราเจริญสติแล้ว ในการยืนเดินนั่งนอนรู้ตัวทั่วพร้อม คราวนี้มาถึงขั้นตอนที่เราจะกำหนดการฝึกนะครับ เช่น ขณะที่เราเอื้อมลงไปจับโทรศัพท์มือถือ เรากำหนด ระลึกรู้เลยว่า ขณะนี้เรากำลังจับโทรศัพท์มือถืออยู่นะ แล้วเวลาที่เราจะนำไปวางที่ไหน อาจจะในกระเป๋าสตางค์ ในซิงค์ ในห้องน้ำ หรือจุดใดจุดหนึ่ง ในสถานที่ต่างๆ เราก็กำหนดรู้เลยว่า ขณะนี้เรากำลังวางแล้วนะ จะกำหนดรู้ให้เห็นเป็นภาพจำเลยก็ได้ ว่าขณะนี้เรากำลังวางไว้ตรงนี้ เพื่อเราจะทำธุระอะไรสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาหยิบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นการบันทึก ความทรงจำและเราตระหนักรู้แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเราเสร็จ กิจหน้าที่อื่นๆ เอ๊ะ ไว้ที่ไหน เราก็ย้อนระลึกไป อ๋อ เรากำหนดรู้แล้วว่าเราวางไว้ตรงนี้นะ เราก็กลับมาหยิบได้ นะครับ ในสถานที่ส่วนใหญ่ที่เรามักจะลืม ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทำงาน ที่บ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นสถานที่ที่ออกไปต่างที่ที่อยู่ไกลๆ ถ้าเราไปลืมไว้ใน ห้องน้ำของปั๊มน้ำมัน หรือจุดอื่นใดที่มันไกลมากๆ มันก็เกิดความยุ่งยากมากที่เราจะต้องไปตามคืน เพราะฉะนั้น ถ้าเรา กำหนดรู้ทุกครั้งว่า หยิบนะ รู้แล้วนะ วางตรงนี้นะ บันทึกไว้ในความทรงจำนะ เมื่อเวลาที่เราจะ ค้นหาหรือระลึกถึงเราก็จะรู้ว่าจะกลับแอลที่นี่ มีอีกหนึ่งข้อนะครับที่เป็นความสำคัญในเรื่องของการช่วย ป้องกันการลืมก็คือสังเกตไหมครับว่าส่วนใหญ่เวลาที่เราลืมนักๆมักจะเป็นในช่วงที่เรารีบร้อนร้อนรน หรือทำหลายๆเรื่องพร้อมๆกัน ซึ่งในบางครั้งมันจำเป็นต้องรีบในบางครั้งมันจำเป็นต้องทำหลายเรื่องพร้อมกัน แต่ สิ่งที่จะทำให้เราไม่ลืมก็คือทำกี่เรื่องกำหนดทุกเรื่องครับ หยิบมือถือแล้วนะขณะนี้เรากำลังพิมพ์งานอยู่ในมือถือนะขณะนี้เรากำลังพิมพ์โน้ตบุ๊กขณะนี้เรากำลังขับรถไปนะขณะนี้เรากำลังฟังขณะนี้เรากำลัง พูด เมื่อหมดกระแสความที่จะต้องพูดแล้วขณะนี้เรากำลังนิ่ง นะครับถ้าเรามีการรู้ตัวทั่วพร้อมในการเคลื่อนไหวร่างกาย นะครับจิตใจอารมณ์ความรู้สึก เราก็จะเห็นความจริงของสิ่งต่างๆว่าอ๋อมันก็แค่นี้เองนะ สิ่งที่เราหยิบจับไว้มันก็เป็นเครื่องมือใช้สอยเราระลึกรู้แล้วว่าวางไว้ตรงนี้ถึงเวลาเราจะกลับไปใช้เราก็กลับไปหยิบตรงนี้ได้ นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะไม่มีอะไรดีกว่าปรับสมดุลการใช้ชีวิตให้พอดีถ้าชีวิตมันร้อนรนอยู่ตลอดเราอาจจะได้เพียงแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งแต่เราอาจจะสูญเสีย ในเรื่องของ ความสัมพันธ์ความรักครอบครัวหรือ ความปลอดภัยในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นถ้ามีสิ่งใดมาเตือนแล้ว นะครับหนึ่งในนั้นก็คือสัญญาณเตือนจากการหลงลืม เราควรจะชะลอตัวลงและกลับมาทบทวนว่าเอ๊ะช่วงนี้เรา เร่งรีบเกินไปไหมเอ๊ะช่วงนี้เราหงุดหงิดเกินไปไหมเอ๊ะช่วงนี้เรารับงานหรือแบกภาระไปเกินกำลังไหม อาจจะต้องมามีเวลาที่จะทบทวนผ่อนคลายตัวเองนะครับแล้วถ้ามันยุ่งยากลำบากนัก เขียนมาคุยกัน นะครับทั้งใน กล่องความเห็นด้านล่างหรือจะเข้าไปใน Facebook ส่วนตัวผมก็สะกดว่าไกร ไกรณรงค์นะครับ เขียนตรงตัวเลยไม่มาลายกอไก่รอเรือ ไกรคือชื่อนะครับและนามสกุลไม่มาลายกอไก่รอเรือนอเนนรอเรืององูคอควายกรัน อ่านรวมว่าไกร ไกรณรงค์นะครับเขียนมาพูดคุยโทร Messenger เข้ามาคุยกันก็ได้นะครับยินดีรับฟังและก้าวไปพร้อมกับพวกเรานะครับขอให้ทุกคนก้าวข้ามพ้น วิกฤตการโควิดของโลกครั้งนี้ไปด้วยกันทุกๆวัน มีความสุขสดชื่นอยู่กับ การเจริญสติฝึกสติในการรู้ตัวทั่วพร้อม ในการยืนเดินนั่งนอน กินดื่มทำพูดคิดระลึกรู้ตัวอยู่ตลอด รักษาใจให้ผ่องใสนะครับนอกจากเราจะ ข้ามพ้นไวรัสโควิดแล้ว เรายังข้ามพ้นไวรัสทางใจ ที่จะไม่มาทำให้เราทุกโศก จากความวิตกกังวลในอนาคต เศร้าสร้อยหงอยเหงาเมื่อ คิดถึงอดีต แต่เราจะระลึกรู้อยู่ในปัจจุบันขณะ แต่ละปัจจุบันเมื่อเราทำดีจะกลายเป็นอดีตที่ดี และเป็นการต้อนรับอนาคตที่ดีที่สุด ส่งความรักความปรารถนาดีถึงพวกเราทุกคนนะครับ สวัสดีมีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะครับ